แต่ว่าจังได๋ก็ต้องมีหนึ่ง
จังไหนก็ต้องมีหนึ่ง
หนึ่งนี่เห็น1,000,000%เลย
หนึ่ง
หนึ่งนี่เห็น1,000,000%เลย อีหลีเด้เห็นบ่คือจังอันเฮาเคยฝันที่ผ่านมาเนาะฝันเห็นนั่นบักสีดาอิหยังกลมๆยกมือเห็นบ่
รัฐบาลไทย ค่ะ
เป็นศูนย์
ค่ะ
แล้วก็ฝันว่าไปกับผู้หญิงสามคนเห็นบ่สามสามมา
ค่ะ
30
บัดที่นี่งวดนี่งวดที่สาม
ครับ
ที่มาถ่ายเนาะฝันเห็นเด็กน้อยฝันว่าอุ้มเด็กน้อย ก็ต้องมีหนึ่ง
อืม
แต่ว่ามั่นใจ
มาดามตีวันหนึ่งมันใจหนึ่ง
แม่นแม่น
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอามานี่มาตามความฝันของมาดามนะครับ
จ้า
บอกความฝันให้ฟังหน่อยครับ
อัน ฝันบ่ค่ะ
ครับ
ฝันหลังเลขออกแล้วเนาะ
ครับ
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
ได้อุ้มเด็กน้อย
จ้า ฝันว่าอุ้มเด็กน้อย
ไปอุ้มเด็กน้อย จะได้คะบัดนี้
ฝันว่าอุ้มไอ้เด็กน้อยผู้ชาย
ค่ะ
ฝันว่าอุ้มเด็กน้อยผู้ชายฝันว่าอุ้มอยู่สองครั้งเด้
ครับ
ที่แรกนั่นอุ้มครั้งแรกนั่นก็ว่างแล้วไว้ แล้วบัดที่นี่ลืมไปหาทำนั่นทำนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว เลยลืม
ลืมเด็กน้อยเลย
เออลืมลูก
อืม
เลยกลับไปเอาอีก
แต่ว่าแต่เจอคือเก่าแม่นบ่ยังเห็น
แม่นจ้ะก็เด็กน้อยเขานั่นก็อยู่หม่องเก่าอยู่
อืม ครับแสดงว่าบ่เสียเนาะ
บ่จ้ะ ก็เลยว่าหนึ่ง
หนึ่งหยัง
ฮะ
หนึ่งหยัง
แต่ว่าเจ้าของเงินมัก คือบ่ คือมัก11
อ๋อมัก11ค่ะท่านผู้ชมนะ
แม่น
ตามที่เคยตีมาจะเป็นลักษณะนี้เลยบ่
แต่ว่าจังได๋ก็ต้องมีหนึ่ง
จังไหนก็ต้องมีหนึ่ง
หนึ่งนี่เห็น1,000,000%เลย อีหลีเด้เห็นบ่คือจังอันเฮาเคยฝันที่ผ่านมาเนาะฝันเห็นนั่นบักสีดาอิหยังกลมๆยกมือเห็นบ่
รัฐบาลไทย ค่ะ
เป็นศูนย์
ค่ะ
แล้วก็ฝันว่าไปกับผู้หญิงสามคนเห็นบ่สามสามมา
ค่ะ
30
บัดที่นี่งวดนี่งวดที่สาม
ครับ
ที่มาถ่ายเนาะฝันเห็นเด็กน้อยฝันว่าอุ้มเด็กน้อย ก็ต้องมีหนึ่ง
อืม
แต่ว่ามั่นใจ
มาดามตีวันหนึ่งมันใจหนึ่ง
แม่นแม่นหนึ่ง
ปกติมาดามก็เคยฝันแม่นอยู่นะครับเนาะ
แต่ว่าคิดว่าจะล่าง
ปกติเคยฝันแม่นๆบอกให้ฟังไหมครับที่ฝันว่าได้ตีแบบได้เป็นโตตรงๆคุณนะครับ
แม่นแม่น ตีส่วนมากมันก็ตีบ่ค่อยอันนี้เนาะเว้าถึงว่าแต่ว่าถ้าคือแบบว่าเลขเด่นนี่สมมุติว่าเออไปกันสามคนจังซี่สามจังซี่นะ
ครับ ครับอืม
ถ้าเด็กน้อยจังซี่ก็หนึ่งจังซี่นะ
ครับ
คือมันจะติดตลอดแหมหมายถึงว่าจะมีตัวนั้นน่ะ
ครับ
มีเลขตัวนั้นตลอด
ค่ะ
ตามมาดามตีเป็นตัวใดก็ครับสำหรับ
อัน
ความฝัน
ตี11แล้ว
11
จ้ะ
ตีง่ายๆ โอ้บ่เปลืองเงินตัวแบบนี้
ตีง่ายเลย
ครับ
คือ บ่คิดยากเด้บ่คิดยากเด้
ว่าครับ
แม่น
เด็กหน่อยจะได้กันหนึ่ง
อืม
แม่นเพราะว่าก็สิตี11นั่นกลับไปเอาสองครั้งแหม
ไปสองเทือ
แม่น
ก็เลยว่ามีเหล็กหนึ่งนี่สองโต
ครั้งแรก ก็เห็น เด็กน้อยหั่นครั้งที่สองก็ยังแบบอยู่นั่นอยู่
ไปเทื่อแรกเล็กน้อยก็เห็น
แม่นจ้ะ
ไปอีกรอบนึงยังเห็นอีก
แม่นก็เห็น ก็เลยก็แต่ว่ารอบสองนี่อุ้มเอา
ก็เลยว่าเป็น 11บ่ ฮะ
รอบสองนี่อุ้มเอา
เจ้าของอุ้มเอา แม่นแต่รอบแรกก็อุ้มคือกันอุ้มแต่ว่าว่างไว้คล้ายๆว่าอุ้มแล้วมาฆ่าเฮ็ดหยังสินะ แล้วบัดที่นี่อั่นรอบสองนี่โอ๊ยลืมลูกอิหยังประมาณนี้จังซี่แหมจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ลืมลูกจังซี่นะเลยกลับไปเอาก็เลยอุ้ม
ลืมลูกก็เลยกลับไปเอา
แม่น
แสดงว่าได้อุ้มเอาได้พี่น้อง
ก็เลยอุ้มจังซี้นะก็เลยตื่นเลยจังซี้นะก็เลยคิดว่าต้องมีหนึ่งแน่นอนจังซี้นะแต่ว่าเจ้าของอั่น
ค่ะ อ่ะ
ตีแล้วก็เลขในสูตรหนึ่งหนึ่งมันชนกัน งวดก่อนนี่ก็บ่ได้สังเกตเนาะก็คัดแต่มัก34 37อิหยังของเจ้าของไปเห็นบ่ เลขสูตรอันอีกสูตรหนึ่งนั่นเลขหกมันสิมาบนกับล่างชนกัน
อีกสูตรหนึ่ง
แล้ว แม่นแล้วบัดที่นี่เจ้าของเลยไปสังเกตว่ารอบนี้อ่ะ หนึ่งมันชนกันบนล่าง
ก็เลยว่าสูตรที่มันเข่านี่ก็เลยเอาจับมาเก่งใส่กันพร้อมกับฝันแม่นบ่ค่ะ
ก็เลยคิด จ้าแม่น ก็มาเก่งใส่กันกับฝันรอบนี้
บัดนี้ตัวเลขที่ใดมาน่ะคือมีหนึ่ง
แม่นจ้ะหนึ่ง
อ่ะลองพิจารณาเบิ่ง
แต่ว่าถ้าผู้บ่มัก11ก็16 15ไปแบบ16 15 19
งวดนี้
แม่นจ้ะ
ก็จะเป็น16 15 แล้วก็ 19
ที่แน่ๆมันใจหนึ่งมา
หนึ่งแม่น
1,000,000% บ่ครับ
แม่นหนึ่งนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าฝันน่ะ
ครับ
สังเกตว่าเจ้าของฝันมาเรื่อยๆคือหลังหวยออกเด้
ค่ะ
คือแบบว่าตอนกลางคืนมาจั่งสิจะฝันนะ
14บ่แม่นบ่ครับ15เลยแม่นบ่
ฮะแม่นบ่ ตีซอยกันเนี่ย
ครับ
แต่ว่าผู้ขาก็ตี 11แล้วกลับไปอุ้มเอาผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
เด็กน้อยผู้ชาย
อ๋อ
<laughs> ครับ
กลับไปอุ้มเอาสองครั้งนะเจ้าของเลยคิดว่าต้อง11
อืม
11
ให้เจ้าของตีบ่เจ้าของก็ตี611 411จ้าแม่นมึงเด้อ411
ผู้ชายบ่หากับหกได้เนาะ
511 611ถ้าตี
411
บ่ไปไสเด้เพราะว่า 4นี่ก็เจ้าของแม่นบ่ล่ะ
ครับ ครับ
511 611
ผู้ชายก็นำหานำ6 411 511 611แบบนั้นบ่
ค่ะ
เอาใส่ลักลอยได้บ่ครับ
แต่ว่ามันใจนี่แบบ มั่นใจเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์
แสดงว่ามาดามมักเด็กเบิ่นตอนนี้
แม่น
<laughs> ครับ411 511
จ้า
ครับ
แล้วก็611ผู้ชายนำหานำหกบ่ถ้าสมมติว่าผู้ใดจะตีหลายไปจังซี่นะ
ครับ โอ้แสดงว่า ตีเป็นตัวนี้เนาะครับเนาะ
จ้า
โทษมาดามอายุเท่าใดคนฝัน
อายุ47ปี
47
โอ้เลขงวดที่แล้ว
จ้า
ฮะ
ตัวนี้ อย่าบอกเด้อว่า
47 ปี
ตรงกับ
เจ้าของ
อายุสิ
แม่หน่อย
อุ้ม
มา
เจ้าของมาอุ้มเลย
ค่ะ
ครับ แต่ว่าได้อุ่มนะครับเนาะ
เฮาก็ เนาะ เอาเป็นเลขเด่นนี่คักๆนี่หนึ่ง
หนึ่งมา
ติดหนึ่งแม่นแต่ว่าหนึ่งสิมา
ครับ ตีจากความฝันนะครับ
จ้ะ
บ่แม่นจากสูตรนะครับเนาะฝันเนาะตีจากความฝัน
ฝันแล้วก็ในสูตรที่เจ้าของไปเบิ่งนั่นบนล่าง
ครับมีตำราเบิ่งบ่ครับมีอยู่แม่นบ่
อันใดก็ค่ะ
ตำราในความฝันน่ะมีได้เบิ่งบ่ครับ
อันบ่ค่ะบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งซ้ำ
อืม
คือแบบใกล้ๆวันพุ่นล่ะ
ครับ เอาไปเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าที่แน่นอนน่ะคือแบบว่าเจ้าของคิดว่าต้องมีหนึ่งจังซี่นะ
อืม ครับ อันนี้เป็นความฝันต่องวดบ่ครับ
ของผมก็เดินนี่ก็เดินเลยนะ
จ้าฝันตรงงวด สังเกตมานี่สามนี่งวดที่สามเนาะ
ครับ
คือจังเงิน สิเป็นแบบว่าปริศนามานะ แต่ก่อนน่ะ ฝันนี่สิมาบอกเป็นตัวแต่ว่า ใกล้เข้าพรรษานี่คือเงียบผู้นี่งงแหม
หืมเป็นจังได๋บ่ครับ
แต่ก่อนน่ะจะแบบว่าจะได้เป็นตัวมาหมายถึงว่าฝันบอกเป็นตัวเป็นตัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีแต่ฝันแบบว่าฝันเป็นปริศนาก็จังฝันได้
ค่ะ
อันอิหยังก็ได้ผลไม้อิหยังสินะได้แบบคือบักสีดากลมๆแม่นบ่ตอนที่
ครับ
ค่ะ
ออก
เพิ่นให้ตีเอาบ่ครับ
503 แล้วการมาฝันอย่างผู้หญิงสามคนเห็นบ่ก็มีสามข้างก่อนนั่น
งวดที่แล้วเขาสามงวดที่นี่มีหนึ่ง
เนาะ จ้าแม่นมีหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ ให้จับจุดไว้เนาะเพราะว่า
แม่น
เวลาฝันเห็นหยังนี่ที่เป็นตัวรักไว้ก่อน
จ้า
แต่ว่างวดที่แล้วมันบ่เขาคู่ซื่อๆ
จ้า
ค่ะแต่ว่างวดนี้ตัวรักก็จะเป็นหยังเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
อ๋อตัวรักเป็นหนึ่งค่ะพี่น้อง
เอ้ ยเอากันแล้ว คุณเห็นไหมคุณอ้วนอ้วนอ้วน เอ้ย
อ๋อเป็นแนวทางที่มาดามเพิ่นตีให้นะครับเพิ่นก็ตีแบบนี้นะครับ
อืม
ตีง่ายๆเพิ่นว่าบ่ต้องตียาก
โอ้ จ้า
เป็นฝันตรงงวดบ่ครับมาดาม
จ้าแม่น
อืม
คือหลังหวยออกนี่จะฝัน
ครับ กับพิจารณาไว้นะครับถ้าฝันต่องวดมักจะแม่นยำนะครับส่วนมากเพิ่น
อืม เนาะ ติด
มักว่าจะแม่นยำนะครับ แต่ว่าตีง่ายๆเพิ่นตีง่ายๆนะครับสำหรับตัวตีจากความฝันนะครับเพิ่นตีให้ถือไว้เนาะครับเนาะ11นี่เนาะครับเนาะ ถ้าจับ3ตัวนะครับจะเอา4มาใส่หรือจะเอา5นะครับ มี411 511 611นะครับ อันนี้เป็นความฝันของมาดามเลด้วยครับเด้อผู้ใดตีเป็นตัวใดก็ซอยคอมเมนต์มาบอกให้ด้วยครับเด้อเพื่อแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ จาก
ตามค่ะ
ความฝันนะครับของมาดามเลนะครับ
จ้า
เดี๋ยวไปตามกันอีกที่หนึ่งโค้งสุดท้ายนะครับ
จ้า